ครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสู่กันในช่วงไม่มีกิ๊กจะลง วันนี้ก็ มาทำเกี่ยวกับอาหาร วันนี้ผมก็ได้ไปเซเว่นมา เนาะ ก็ นี่ก็อยู่ในห้องครัวห้องครัวที่ ตรงนี้ของผมนะครับ ที่มาถ่ายตรงนี้เนาะ วันนั้น คือผมได้ไปเซเว่นมาแล้วก็ ไปดูพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็เห็น YouTube เขาทำกัน ก็จะมีนี่กันเลยคือไปหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะมีพวกไอ อะไรพวกมาม่าอะไรพวกมาม่าเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ มีก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ยวนเนาะ ก็จะมี2สไตล์ด้วยกันแต่วันนี้ผมมีแค่สไตล์เดียวเพราะว่าอีกสไตล์นึงเนี่ยผมจะขอแนะนำดีกว่า หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยก๋วยจั๊บ ก็ไปซื้อที่เซเว่นทุกสาขานะครับ ก็จะมีอีก2แบบก็อีกแบบนี้ก็เป็นหมูยออีกแบบนึงก็เป็นต้มยำกุ้งเนาะ ก็ วันนี้ก็ผมไปซื้อเนาะว่าว่าเป็นอย่างนี้ แล้ว เอาไปปึ๊บ ใส่เส้นไป เดี๋ยวขอแป๊บ แล้วก็อีกอย่างนึงคือปิดฝาไว้ รอสักประมาณ5นาที เดี๋ยวผมจะเตรียมไอ้นี่ไว้ให้ เตรียมพวกนี้ไว้ นี่นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยก๋วยจั๊บยวน อุบลราชอุบลนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง กินกัน ว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง รสชาติเช่นเส้น โอเคเส้นน่ะเส้นก็อร่อย แต่มันก็ นุ่มเส้นมันก็นุ่มแต่ลองดูน้ำซุปดูก่อน โอเคน้ำซุป มันมีรสชาติแฝงนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็วันนี้ก็มาทำเรื่องกินเนาะ อย่างที่จะบอกว่าวันนี้คือ อย่างที่จะบอกว่าวันนี้คือวันนี้ก็ล็อกดาวน์เนาะ วันนี้ไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เนาะ ช่วงนี้ก็ยากอยู่ ก็ใน อย่างที่บอกไปเนาะว่าวันนี้คือ ร้อนก็ร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยเนาะ วันนี้ก็มาไม่มีอะไรก็ไหนจะมีข่าวอะไรอีกอะเยอะแยะเลย ก็ไหนจะมีข่าวการเมืองข่าวโควิดข่าวอะไรเหตุการณ์อะไรเยอะแยะเลย โหก็เยอะเหมือนกันนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อนเจอกัน บ๊ายบาย